สวัสดีค่ะพบกับครูทรายนะคะ คลิปนี้นะคะจะมาดูในการเขียนสูตรแล้วก็การเรียกชื่อของสารประกอบไอออนิกนะ แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยน่าจะได้แค่การเขียนสูตรก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวการเรียกชื่อก็จะไปอยู่ในอีกคลิปหนึ่งนะคะสำหรับสารประกอบไอออนิกนะ เรารู้อยู่แล้วว่ามันประกอบไปด้วยไอออนบวกแล้วก็ไอออนลบต้องไหมซึ่งไอออนบวกไอออนลบเนี่ยมีประจุหลายค่าที่แตกต่างกัน พอเวลามันมีประจุหลายค่าแตกต่างกันทำให้เวลามันรวมตัวกันระหว่างไอออนตรงนี้ค่ะ มันก็จะมีจำนวนที่แตกต่างกันด้วยนะคะ แล้วถามว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าธาตุแต่ละตัวมีประจุเท่าไหร่ มีหลักการเบื้องต้นแบบนี้ค่ะ ถ้าเป็นไอออนของธาตุหมู่หลัก ธาตุหมู่หลักคือธาตุกลุ่ม A นะ หมู่หนึ่งหมู่สอง เออ ธาตุกลุ่ม A หมู่หนึ่ง A สอง A พวกเนี้ยนะคะ มันก็จะเป็นบวกตามจำนวนอิเล็กตรอน หมายถึงว่าสมมุติหมู่หนึ่งธาตุมันก็จะเป็นสมมติธาตุอยู่หมู่หนึ่ง A นะคะประจุมันก็จะเป็นบวกหนึ่งธาตุอยู่หมู่สอง A ประจุมันก็จะเป็นบวกสองโอเคไหมก็คือเป็นจำนวนบวกตามจำนวนที่ให้ เวเลนซ์อิเล็กตรอนหมู่ เอาทีละตัวนะหมู่หนึ่ง เวเลนซ์อิเล็กตรอนเป็นหนึ่งดังนั้นถ้ามันจะครบออกเตตมันต้องให้อิเล็กตรอนออกไปหนึ่งตัว พอเวลามันให้อิเล็กตรอนออกไปหนึ่งตัวมันก็เลยติดเป็นบวกหนึ่ง เพราะว่าเป็นการบอกว่ามันให้อิเล็กตรอนเป็นหนึ่งตัวธาตุหมู่สองมีเวเลนซ์อิเล็กตรอนสองตัวเวลามันเกิดพันธะมันต้องให้อิเล็กตรอนออกไปสองตัวมันก็เลยติดเป็นบวกสองเพื่อบ่งบอกว่ามีการให้อิเล็กตรอนออกไปสองตัว ทันไหมหรือกรณีที่เป็นลบค่ะเป็นลบตามจำนวนอิเล็กตรอนที่รับ เข้ามาเพื่อให้มันเป็นไปตามกฎออกเตตก็คือเพื่อให้มันครบแปดอะอย่างเช่นหมู่เจ็ดหมู่เจ็ดก็จะต้องรับอิเล็กตรอนเข้ามาหนึ่งตัวถูกไหมเพื่อให้มันเป็นแปดเพื่อให้มันครบออกเตตเพื่อให้มันเสถียร ดังนั้นพอรับเข้ามาหนึ่งตัวมันก็จะมีประจุเป็นลบหนึ่งเพราะมันรับอิเล็กตรอนเข้ามาเพิ่มแค่หนึ่งตัว หมู่หกรับอิเล็กตรอนมาสองตัวนะคะก็จะมีประจุเป็นลบสองประมาณนี้อันนี้คือคร่าวๆนะคะซึ่ง การจัดเรียงอิเล็กตรอนนักเรียนสังเกตนะตรงนี้เป็นอะตอม เวลาจัดเรียงอิเล็กตรอนอะก็จัดปกติสิ่งที่อยากให้สังเกตคือตัวนี้ค่ะ อ่า ตรงนี้คือเวเลนซ์อิเล็กตรอนใช่ไหม เนี่ยโซเดียมคือหนึ่งแคลเซียมคือสองอันนี้คือสามอันนี้คือเท่าไหร่เจ็ดอันนี้คือหกอันนี้คือห้าทีนี้พอเวลามันจัดเรียงอิเล็กตรอนปุ๊บ พอเวลามันมีการให้ไอมีการให้หรือรับอิเล็กตรอนปุ๊บการจัดเรียงอิเล็กตรอนมันจะได้ใหม่เป็นแบบนี้ค่ะ แปด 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 นั่นหมายความว่า โซเดียมต้องให้ไปหนึ่งตัว ให้ไอตัวเนี้ยไปหนึ่งตัวให้อิเล็กตรอนออกไปหนึ่งตัวมันก็เลยติดประจุเป็นบวกหนึ่งไว้ ตัวนี้ให้ไปสองตัวติดเป็นบวกสองตัวนี้ให้ไปสามตัวติดเป็นบวกสาม ถูกต้องไหมสีฟ้าตรงนี้คือให้ออกไปนึกออกไหมอันนี้ขีดทิ้งก็ได้ให้ออกไปให้ออกไปให้ออกไปมันก็เลยเหลือแค่นี้ มันก็เลยเหลือแค่นี้ ส่วนคลอรีนตรงนี้มันเป็นเจ็ด มันรับเข้ามา ตรงนี้รับเข้ามา รับเข้ามา รับเข้ามา รับเข้ามากี่ตัว อันนี้รับเข้ามาหนึ่งตัวเนี่ย จากห้าเป็นหก ตัวนี้รับเข้ามาเท่าไหร่อ่ะ รับเข้ามาสองตัว จากสี่กลายเป็นหก รวมกันจะได้แปด สุดท้าย N ไนโตรเจนนะคะ จากห้า จากสามตัวสุดท้ายกลายเป็นหก รับเข้ามาอีกสามตัว มันก็เลยติดประจุเป็นสามลบ รับเข้ามากี่ตัวติดประจุลบตามนั้น เพราะสิ่งที่เรารับคืออิเล็กตรอน ให้ออกไปกี่ตัวติดประจุบวกตามนั้น เพราะสิ่งที่เราให้ออกไปคืออิเล็กตรอน เราให้ความเป็นลบออกไป มันก็เลยติดบวก โอเคปะนะคะ ทีนี้เนี่ย เราก็โอเค ข้างล่างตรงจริงๆตรงนี้เขาพิจารณาที่ เอ้ยเขาอธิบายที่ครูอธิบายไปแล้วแหละ เขาบอกว่าโซเดียมนะ เป็นธาตุหมู่ หนึ่ง เอ พอเวลาเกิดเป็นไอออนบวกปุ๊บ ก็จะมีประจุเนี่ยเป็นบวกหนึ่ง แคลเซียมเนี่ยอยู่หมู่ สอง เอ เกิดประจุปุ๊บ ก็จะมีเกิดไอออน เกิดประจุอะไรล่ะ เกิดเป็นไอออนปุ๊บ ก็จะมีประจุเป็นบวกสอง อลูมิเนียมหมู่ สาม เอ เกิดประจุก็จะเป็น เกิดประจุ เกิดไอออนปุ๊บก็จะเป็นบวกสามนะคะ ดังนั้นเราก็เลยสรุปได้ว่าหมู่ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เอ พอเวลากลายเป็นไอออนที่เป็นประจุบวกเนี่ย ที่กลายเป็นไอออนบวกเนี่ย ก็จะมีประจุตามเลขหมู่ ในขณะที่คลอรีน คลอรีนอยู่หมู่เจ็ด พอเวลาเป็นไอออนลบก็จะมีประจุเป็นลบหนึ่ง ออกซิเจนอยู่หมู่หก หมู่ หก เอ นะ หมู่ เจ็ด เอ หมู่ หก เอ เกิดเป็นไอออนก็จะมีประจุเป็นลบสอง ไนโตรเจนค่ะ หมู่ห้า เมื่อเกิดเป็นไอออนลบก็จะมีประจุเป็นลบสาม เขาก็เลยมีหลักการพิจารณาว่าสำหรับธาตุหมู่ ห้า เอ หก เอ แล้วก็ เจ็ด เอ พอเวลาเป็นไอออนที่เป็นไอออนลบเนี่ย เขาก็จะได้ว่าจะมีประจุเป็น x ลบแปด โดย x คือหมู่ของธาตุอะโลหะ หมายความว่าสมมติเป็นหมู่เจ็ดใช่ไหม ธาตุหมู่เจ็ดจะมีประจุเท่าไหร่ก็คิดเป็นเจ็ดลบแปดก็คือเท่ากับลบหนึ่ง นึกออกปะหมู่หก อันนี้ก็คือหมู่หก ลบแปดก็จะได้เป็นลบสอง หมู่ห้าลบแปดก็จะได้เป็นลบสาม เลขตรงนี้คือเลขประจุ ใช่ไหม นะคะ จริงๆจำก็ได้อะ จริงๆ ก็คือหมู่เจ็ดมันก็แบบ make sense อยู่แล้วว่าคือหมู่เจ็ดถูกปะ มันกำลังจะแปดอะ มันก็คือต้องรับอิเล็กตรอนมาตัวนึง พอรับอิเล็กตรอนมาตัวนึงก็คือรับความเป็นลบมาเพิ่มตัวนึง ก็ติดลบไว้หนึ่งตัวอย่างเงี้ย นะคะ อ่ะ มาดูชวนคิด ตรงนี้เขาบอกว่าในสารประกอบหลายๆชนิด ไฮโดรเจนจะเกิดเป็นไอออนไฮโดรเจนบวกก็ได้นะคะ ถามว่าการเกิดไอออนนี้ของธาตุเนี่ย แสดงว่าสอดคล้องกับการเกิดประจุของธาตุหมู่ใด ถ้าไฮโดรเจนกลายเป็นบวก ก็คือให้อิเล็กตรอนออกไปใช่ไหม ดังนั้นก็จะสอดคล้องกับธาตุในหมู่ หนึ่ง เอ แต่ข้อสองบอกว่า แต่ถ้าสำหรับสารประกอบไอออนิกเนาะ บางชนิดเนี่ย ไฮโดรเจนก็กลายเป็นไฮโดรเจนลบอะ ไอออนก็เป็นไอออนลบได้ ถามว่าไอออนเนี้ยสอดคล้องกับการเกิดธาตุหมู่ใด ถ้าไฮโดรเจนติดลบแสดงว่าไฮโดรเจนรับอิเล็กตรอนมานะคะ ก็แสดงว่าจะ สอดคล้องกับ ธาตุหมู่ เจ็ด เอ สุดท้ายข้อสามเขาถามว่าจากสมบัติการเกิดประจุในข้อหนึ่งข้อสองตรงนี้ควรจัดไฮโดรเจนอยู่ตำแหน่งใดของตารางธาตุบางคนท่องไฮโดรเจนอยู่หมู่หนึ่งถูกป่ะบางคนท่องไฮโดรเจนแต่ไม่มีใครท่องไฮโดรเจนอยู่หมู่เจ็ดมั้งไฮโดรเจนจริงๆอ่ะควรอยู่ตรงกลางแล้วก็มีเส้นเชื่อมอยู่ระหว่างหมู่หนึ่งกับหมู่เจ็ด นะคะเพราะว่าสมบัติมันอ่ะก็จะคล้ายๆกับทั้งหมู่หนึ่งแล้วก็หมู่เจ็ดการเกิดไอออนเนี่ยเป็นได้ทั้งหมู่หนึ่งแล้วก็หมู่เจ็ด นะคะ โอเค ทีนี้พอเวลาเรารู้แล้วว่าโครงสร้างของไอออนิกเนี่ยของสารประกอบไอออนิกมีทั้งไอออนบวกแล้วก็ไอออนลบซึ่งเขายึดกัน ด้วยความเป็นสามมิติเป็นโครงผลึกไม่สามารถแยกเป็นโมเลกุลได้ดังนั้นเวลาเราจะเขียนสูตรในการบ่งบอกธาตุบ่งบอกสารแต่ละตัวเราจึงใช้สูตร empirical สูตร empirical ชื่อยากไหมเป็นชื่อใหม่สำหรับบางคนถูกไหมสูตร empirical เนี่ยแปลง่ายๆก็คือเป็นสูตรอย่างต่ำเป็นสูตรอย่างง่าย นะคะสูตร empirical ตรงนี้จะแสดงสัดส่วนจะแสดงอัตราส่วนของไอออนแต่ละตัวที่เป็นองค์ประกอบเนี่ยอย่างต่ำนะคะ กี่ตัวก็ได้แต่เงื่อนไขคือต้องทำให้ผลรวมของประจุเป็นศูนย์เหมือนเล่นเกมนิดนึงนะหามาให้ได้ว่าต้องใช้กี่ตัวถึงให้ประจุรวมของของธาตุนั้นน่ะของสารประกอบนั้นน่ะเป็นศูนย์ โอเคไหมจริงๆมันมีมันมีเทคนิคแหละแต่ว่าถ้าใครแบบไม่อยากจำอยากลองเดาเดาก็เดาได้เหมือนกัน นะคะการเขียนสูตรสารประกอบไอออนิกนะคะก็จะเขียนสัญลักษณ์ของธาตุที่เป็นไอออนบวกไว้ข้างหน้า ไอออนบวกนะอยู่ข้างหน้า แล้วก็ตามด้วยไอออนลบ แล้วก็แสดงอัตราส่วนโดยเขียนเป็นตัวเลขเอาง่ายๆก็คือเขียนจำนวนอะโดยเขียนเป็นตัวเลขอาราบิกห้อยท้าย นะคะแต่ถ้าเป็นหนึ่งไม่ต้องเขียนคือนักเคมีอะอะไรที่แบบรู้อยู่แล้วก็มีอยู่แล้วอะมีอยู่แล้วหนึ่งตัวก็คือไม่ต้องเขียนเนี่ยถ้ามีมากกว่าหนึ่งตัวก็ค่อยเขียน นะคะ ถ้าไม่มีก็คือไม่เขียนอยู่แล้วป่ะมันไม่มีใครเขียนเราให้ศูนย์นะไม่มีก็คือไม่ต้องเขียน เขียนหนึ่งครั้งก็คือมีหนึ่งตัวอยู่แล้ว นะคะอย่างเช่น สมมุติสารประกอบไอออนิกที่เกิดจากแคลเซียมไอออนแคลเซียมไอออนคือ ซี เอ สองบวกกับฟลูออไรด์ไอออนฟลูออไรด์ไอออนก็คือ F ลบนะคะอัตราส่วนประจุตรงเนี้ยเป็นสองต่อหนึ่ง สองต่อหนึ่งคืออะไรอ่ะต้องเป็นสองต่อหนึ่งถึงจะทำให้ผลรวมของประจุเป็นศูนย์ แต่เดี๋ยวก่อนนะเขาบอกว่าอะไรอ่ะ แคลเซียมกับฟลูออไรด์มีอัตราส่วนประจุอ๋ออ๋อ อัตราส่วนประจุก็คือเป็นสองบวกต่อหนึ่งลบคือไม่ต้องสนใจคือดูเพื่อคือไม่ต้องดูหรอกแต่สุดท้ายอ่ะสิ่งที่เราอยากได้คือเราอ่ะอยากให้ ผลรวมของประจุเป็นศูนย์ เราก็ต้องดูสิตัวเนี้ย ไอตัวแคลเซียมอ่ะมันมีบวกสองอยู่ใช่ป่ะฟลูออรีนอ่ะมันมีลบหนึ่งอยู่ใช่ไหมต้องเอามาอย่างละกี่ตัวมันถึงจะเป็นศูนย์อ่ะอ่ะสมมติเอาแคลเซียมมาตัวหนึ่งใช่ไหมแคลเซียมมาหนึ่งตัวเนี่ยมันก็เป็นบวกสองฟลูออรีนทำให้มันเป็นศูนย์ฟลูออรีนก็ต้องเอามาลบสองถูกปะมันถึงจะรวมกันแล้วเป็นศูนย์อ่ะแต่ฟลูออรีนหนึ่งตัวมันคือลบหนึ่งมันก็เลยต้องเอาฟลูออรีนสองตัวมามันจะได้เป็นลบสองเพื่อให้สองตัวนี้รวมกันแล้วเท่ากับศูนย์ก็จะได้เป็น ซี เอ เอฟ ให้สองถูกไม่ถูกทันไม่ทันทันไหมฟลูออรีนน่ะหนึ่งตัวคือลบหนึ่งก็เลยเอามาสองตัวก็เป็นลบหนึ่งบวกลบหนึ่งก็กลายเป็นลบสองเพราะเราอยากให้อยากให้ได้ตรงเนี้ยเพื่อให้มันรวมกับบวกสองอ่ะแล้วมันได้ศูนย์นะคะเทคนิคคือการไขว้เลขดังนี้ในชีวิตจริงไม่มีใครเขาคิดแบบนี้กันบอกเลยนะคะให้นักเรียนดูแบบนี้แคลเซียมอยู่หมู่อะไรอยู่หมู่สองมีประจุเป็นบวกสองท่องไว้ดังนั้นใครยังจำตารางธาตุไม่ได้กรุณาไปจำนะคะแคลเซียมอยู่หมู่สองมีประจุเป็นบวกสองฟลูออรีนอยู่หมู่เจ็ดมีประจุเป็นลบหนึ่งวิธีทำเขาจะไขว้ประจุฟังดีๆไขว้เฉพาะเลขไม่เอาเครื่องหมายไขว้ของตัวหน้าไปห้อยท้ายตัวหลังไขว้ของตัวหลังไปห้อยท้ายตัวหน้าดังนั้นมันจะไขว้ของแคลเซียมไปห้อยท้ายฟลูออรีนเลขสองตรงนี้จะไปอยู่ท้ายฟลูออรีนในขณะที่ก็จะเอาประจุของฟลูออรีนซึ่งคือลบหนึ่งไปห้อยท้ายแคลเซียมแต่บังเอิญมันเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งไม่ต้องห้อยโอเคปะก็จะได้เป็น ซี เอ เอฟ สองนะคะอ่ะได้มาหน้าตากรุบกริบประมาณนี้ตัวอย่างสูตรนะคะถ้าหมู่หนึ่งกับหมู่หนึ่งก็จะได้เป็น x y หมู่หนึ่งกับหมู่สองเอ้ยหมู่หนึ่งกับหมู่หกใช่ไหมหมู่หนึ่งก็คือบวกหนึ่งหมู่หกก็คือลบสองนี่ไงมันก็ไขว้ไปห้อยมาสองหนึ่งก็คือไขว้ไปแต่มันก็ไม่ต้องห้อยนะคะหมู่สองกับหมู่หนึ่งอ่ะหมู่สองก็คือบวกสองไม่ใช่หมู่สองกับหมู่หนึ่งสิหมู่สองกับหมู่เจ็ดอ่ะหมู่เจ็ดก็คือลบหนึ่งสองก็ไขว้ไปห้อยหนึ่งก็ไขว้ไปเป็นเลขหนึ่งก็คือไม่ต้องห้อยหมู่สองกับหมู่หกหมู่สองก็คือบวกสองหมู่หกก็คือลบสองอันนี้ต้องสังเกตดีๆนะถ้าประจุบวกกับประจุลบมันเป็นสัดส่วนที่สามารถตัดกันได้อย่างต่ำนักเรียนตัดกันก่อนมันก็จะเหลือบวกหนึ่งกับลบหนึ่งไขว้ไปก็คือไม่เกิดอะไรขึ้นเพราะว่ามันเป็นหนึ่งทั้งคู่ถ้ามันตัดกันได้นะอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นบวกสองกับลบสองอาจจะเป็นบวกสี่มีไหมบวกสี่บวกสี่กับลบสองอะไรอย่างเงี้ยก็ตัดกันให้เป็นอย่างต่ำก่อนนะคะหมู่สามกับหมู่เจ็ดก็จะเป็นบวกสามกับลบหนึ่งถูกไหมหมู่เจ็ดก็คือลบหนึ่งก็ไขว้สามไปหมู่สามกับหมู่หกก็จะเป็นบวกสามกับลบสองไขว้สองไปไขว้สามไปโอเคไหมอันนี้ก็คือตัวอย่างประมาณนี้ มาตรวจสอบความเข้าใจเขาบอกว่าสารประกอบไอออนิกที่เกิดจากธาตุ X ซึ่งอยู่หมู่สอง X อยู่หมู่สองก็คือบวกสอง กับธาตุ Y ซึ่งอยู่หมู่ห้า หมู่ห้าก็คือเท่าไหร่ หมู่ห้าก็คือลบสาม สูตร empirical ก็ไขว้ไป อันนี้ก็เป็นห้อยสอง อันนี้ก็เป็นห้อยสาม ถูกปะเนี่ย ฟื้บ ฟื้บก็จะได้เป็น x สาม y สอง นะคะ ทีนี้มันจะมีบางกรณีที่ไม่ได้เป็นธาตุอิสระแต่เป็นกลุ่มอะตอมนะคะ ไอออนบางชนิดเกิดจากกลุ่มอะตอม แม้ว่ามันจะเป็นกลุ่มอะตอมก็ให้เราอะมองไอ้กลุ่มนั้นอะเป็นเป็นธาตุก้อนก้อนหนึ่งเฉยๆ ประจุมันก็คือมองตามนั้นไปเลย การเขียนสูตรก็ใช้หลักการเดียวกัน แต่ว่าอาจจะต้องใส่วงเล็บมาแสดงว่าไอ้ที่มันห้อยสองเนี่ยคือทั้งก้อนมันห้อยสองนะ ที่มันห้อยสามเนี่ยคือทั้งก้อนมันห้อยสามนะนะคะ ตัวอย่างเช่นแอมโมเนียมไอออน แอมโมเนียมไอออนเนี่ยมีประจุเป็นบวกหนึ่ง ซัลเฟตไอออนมีประจุเป็นลบสอง นะคะ พอเวลาเราได้อัตราส่วนมาเนี่ยลบหนึ่งกับลบสองใช่ไหมเอ้ยบวกหนึ่งกับลบสองใช่ไหม เราต้องทำให้มันเป็นศูนย์ แสดงว่าไอ้ก้อนบวกหนึ่งเนี่ยก็ต้องมีสองก้อน ถูกปะอัตราส่วนมันก็เลยเป็นสองต่อหนึ่ง แต่บอกแล้วว่าวิธีเนี้ย เขาไม่ดูกันหรอก เขาเขาคนปกติเขาไม่ใช้กันหรอก อันนี้มันเป็นหลักการเนาะ แต่ว่าเวลาทำจริงๆอะ แอมโมเนียมไอออนเป็นบวกหนึ่งอะกดไว้บวกหนึ่งซัลเฟตเป็นลบสองอ่ะก็ใส่ไว้นะคะลบสองเสร็จปุ๊บไขว้ค่ะหนึ่งไขว้ไปหลังซัลเฟตโอเคมันเป็นหนึ่งไม่ต้องห้อยไม่ต้องใส่วงเล็บแล้วก็ห้อยหนึ่งไม่ต้องใส่เสียเวลา ลบสองไขว้ไปแต่เราจะไม่ใส่แบบนี้นะนักเรียนเราจะไม่ใส่แบบ เอ็น เอช สี่ สอง เอส โอ สี่ อันนี้แถวบ้านก็คือไนโตรเจนหนึ่งตัวไฮโดรเจนสี่สิบสองตัวซึ่งก็คือไม่ใช่ถูกปะไอที่มันไขว้สองมามันคือให้แอมโมเนียมอ่ะ เอ็น เอช สี่ อ่ะมีสองชุดก็เลยต้องใส่วงเล็บให้เขาด้วย สมมุติซัลเฟตมีห้อยสองก็ต้องใส่ เอส โอ สี่ แล้วก็วงเล็บนะวงเล็บคว่ำคว่ำค่อมสิค่อม เอส โอ สี่ ไว้แล้วก็ห้อยสอง นะคะ ความรู้เพิ่มเติมก็คือ สารประกอบบางชนิดอ่ะมันอาจจะไม่จำเป็นต้องเอาไอออนบวกไว้ข้างหน้าเสมอไปอ่ะมันก็จะมี โดยเฉพาะเกลือของสารอินทรีย์เนาะเดี๋ยวเราจะเรียนเคมีอินทรีย์ตอนม .หก นะคะเขาอาจจะเอาไอออนบวกไปไว้ข้างหลังก็ได้นะหรืออาจจะเขียนสลับกันก็ได้ ได้เหมือนกัน นะคะ โอเค ประมาณนี้สำหรับการเขียนสูตรนะคะแล้วเดี๋ยวการเรียกชื่อเรามาดูต่อคลิปหน้านะคะถ้าชอบถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามแนะนำเพื่อนมาดูนะคะบอกเพื่อนบอกพี่บอกน้องมาดูนะคะอยากได้คลิปแบบไหนอยากให้ครูทำคลิปแบบไหนนะคะคอมเมนต์บอกกันมาได้นะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วขอบคุณมากสวัสดีค่ะ